สวัสดียามเช้าค่ะ สวัสดียามเช้าทุกท่านนะคะ สวัสดีทาง TikTok แล้วก็ทาง Facebook นะคะ สวัสดีคุณจอยนะคะ คุณก็มาดีครับเนาะ <laughs> คุณจอยนะ คุณก๊อต คุณมิตรนะคะ แล้วก็ทุกท่านที่ตื่นเข้ามาในยามเช้านะคะ ดูซิวันนี้ทาง Facebook นะ มีใครตื่นบ้างหรือยังนะคะ ไหนดูซิ ยังไม่มีใครตื่นเลยนะคะ เช้าวันนี้ค่ะนะ เราจะมาพูดถึงพื้นฐานการทำวิจัยเชิงปริมาณกันนะคะ สำหรับคนที่เริ่มทำวิจัยนะคะ โดยเฉพาะ นักเรียนนะในระดับปริญญาตรี แล้วก็คนที่ขอผลงานวิชาการนะคะ แล้วก็ร้างลาไปนานนะ ร้างลาไปนาน แล้วก็กลับมาทำวิจัยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นการยากเหมือนกันเนาะ เราก็จะมักจะเริ่มต้นด้วยทำความเข้าใจกับการวิจัยเชิงปริมาณก่อนนะคะว่าการวิจัยเชิงปริมาณเนี่ยคืออะไรเนาะ การวิจัยเชิงนะคะ ก็คือการวิจัยที่เราสามารถที่จะพูดง่ายๆ ก็คือเก็บข้อมูลมา แล้วก็บวกลบคูณหารกันได้ <laughs> นะ เก็บข้อมูลบวกลบคูณหารกันได้นะคะ เปรียบเทียบกันได้นะ อันนี้คือพูดแบบภาษาง่ายๆนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการทำวิจัยแต่ละประเภทเนี่ยเราสามารถที่จะดูจากหัวข้องานวิจัยได้อะค่ะนะคะว่าลักษณะของงานวิจัยจากหัวข้องานวิจัยที่สร้างขึ้นมาเนี่ยเป็นงานวิจัยประเภทไหน เป็นงานวิจัยประเภท Mixed Method นะคะ Mixed Method เนี่ยก็คือเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ หรือเป็นงานวิจัยเชิงปริมาณ หรือเป็นงานวิจัยเชิงคุณภาพ หรือเป็นงานวิจัยประเภทอื่นๆ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็มีอยู่หลายประเภทด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Quasi Experimental Research นะคะ หรือว่างานวิจัย R&D นะคะ หรือว่าเป็นงานวิจัย Cross Sectional Study นะคะ เยอะแยะมากมาย แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาดูกันก่อนว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะทำวิจัยเชิงปริมาณเนี่ย ลักษณะเนี่ยมันควรจะเป็นแบบไหนนะคะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยการดูหัวข้อก่อนว่างานวิจัยเชิงปริมาณเนี่ยมันมีหัวข้อประมาณไหน แล้วหลังจากนั้นเราก็กำหนดปัญหาในการวิจัยแล้วก็สำรวจวรรณกรรม เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเราจะตั้งชื่อหัวข้องานวิจัยเชิงปริมาณยังไงดีเนาะ เราก็แน่นอนค่ะ มาเรียนกับครูหนินนะคะ ก็ต้องใช้ AI ในการร่วมด้วยช่วยคิดเนาะ ยุคนี้นะคะเป็นยุคของ AI นะ เราก็ต้องร่วมด้วยช่วยคิด ใช้ AI ตัวไหนดีนะคะ 2 ตัวแล้วกันวันนี้นะคะ เป็นตัว Claude ตัวฟรีนะคะ Claude ตัวฟรี แล้วก็เป็นตัวของ Perplexity ตัวจ่ายเงินแล้วกัน จะได้เห็นการเปรียบเทียบนะคะ เราสามารถบอกได้เลยนะคะช่วยกำหนดหัวข้องานวิจัยเชิงปริมาณนะ ช่วย กำหนด หัวข้อ งานวิจัยนะคะ เชิงปริมาณ มา5หัวข้อ นะคะ5หัวข้อ เกี่ยวกับ บุคลากรทางการแพทย์แล้วกันนะ นะคะให้กำหนดหัวข้องานวิจัยเชิงปริมาณมา5หัวข้อแล้วเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันค่ะ เราให้ตัว Claude Free กำหนดนะคะให้ตัว Perplexity กำหนดหัวข้องานวิจัยเกี่ยวกับ สายการศึกษา สายการศึกษา นะมา5หัวข้อเช่นเดียวกันเราจะได้เรียนรู้ว่าเอ๊ะ มันมีลักษณะยังไงเนาะการวิจัยเชิงปริมาณนะคือบางคนเนี่ยเข้ามาแล้วจากไปนะคิดว่ามันน่าจะง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะเรามาดูกันก่อน เรามาดูกันก่อน เรามาดูของ5หัวข้อเกี่ยวกับบุคลากรทางการแพทย์กันก่อนจะเห็นว่าหัวข้อเนี่ย มันบ่งบอกถึงลักษณะของงานวิจัยเชิงปริมาณเช่นถ้าขึ้นต้นด้วยชื่อขึ้นต้นชื่อว่าปัจจัยเห็นไหมคะปัจจัย มักจะเป็นลักษณะ งานวิจัยเชิงปริมาณจะมีคำว่าปัจจัยอยู่ เนาะ อันนี้ก็เหมือนกันนะของคุณครูนะ ถ้าขึ้นชื่อด้วยปัจจัยเนี่ย เห็นไหมคะ จะเป็นลักษณะของงานวิจัยเชิงปริมาณเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราขอผลงานเนี่ยเรามักจะบอกนะว่าคนที่ขอว่าเอ้ยอย่าเริ่มต้น ชื่อเรื่องว่าปัจจัยนะเพราะว่ามันจะกลายเป็นลักษณะของงานวิจัยเชิงปริมาณทันทีทำให้งานวิจัยนั้นเนี่ยดูมีน้ำหนักน้อยการทำวิจัยเชิงปริมาณเนี่ยน้ำหนักเนี่ยมันจะน้อยกว่างานวิจัยประเภทของ Mixed Method นะคะ Mixed Method ก็คือการวิจัยเชิงปริมาณบวกงานวิจัยเชิงคุณภาพเนาะ เรามาดูกันอีกนะคะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูซิ keyword ของการตั้งชื่อหัวข้อเชิงงานวิจัยเชิงปริมาณเนี่ยจะมีคำว่าปัจจัยแล้วเนาะไป2หัวข้อแล้วนะคะ และมีคำว่าเปรียบเทียบ เนาะมีคำว่าเปรียบเทียบ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะมีคำว่าเปรียบเทียบเห็นไหมคะ ดูซิการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์การเรียนระหว่างการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์และแบบในชั้นเรียนของนักศึกษาระดับปริญญาตรีเห็นไหมคะมีคำว่าเปรียบเทียบมีคำว่าปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อความพึงพอใจในวิชาชีพครูของบุคลากรทางการศึกษา ในเขตพื้นที่การศึกษา นะต่อมาคือปัจจัยที่ส่งผลสัมฤทธิ์ต่อการเรียนของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาในโรงเรียนรัฐบาล ส่วนชื่อหัวข้องานวิจัยสำหรับบุคลากรทางการแพทย์คือ 1 ปัจจัยที่ส่งผลต่อความเหนื่อยล้าเห็นไหมคะ เราจะมีคำว่าปัจจัย ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจลาออกของแพทย์ในโรงพยาบาลชุมชนเนาะ คือแค่เราแบบว่าเราดูชื่อหัวข้องานวิจัยเราก็รู้แล้วว่า เอ้ย มันเป็นงานวิจัยประเภทไหนเนาะ ต่อมาค่ะ ผลกระทบนะคะ ก็คือถ้ามันขึ้นชื่อว่าผลกระทบเนี่ยคือบางทีมันศึกษา มันเป็นลักษณะของการทำวิจัยแบบ descriptive นะ ก็คือศึกษาผลกระทบ เป็นการวิจัยแบบเชิงพรรณนาค่ะ ถ้า descriptive ก็คือเชิงพรรณนาดูว่าผลกระทบมันเป็นยังไงนะ มีอะไรมากระทบบ้าง เช่นผลกระทบของการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลต่อประสิทธิภาพการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ เนาะ การวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างชั่วโมงการทำงานกับคุณภาพการดูแลผู้ป่วยของแพทย์ประจำบ้านเนาะ อันนี้น่าสนใจมากเลยนะสำหรับคุณหมอเนาะ ที่ มีภาระงานเยอะเนาะ เออ น่าจะทำนะเรื่องนี้นะ น่าสนใจ เนี่ยเห็นไหม ก็จะเหมือนกันเลยค่ะ การศึกษาความสัมพันธ์นะ ของคุณครูเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะที่ใกล้เคียงกันเลย การศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างรูปแบบการสอนและทักษะการคิดวิเคราะห์ของนักเรียนประถมศึกษา การประเมินประสิทธิภาพของการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนการสอนระดับอุดมศึกษา มันลักษณะหัวข้อเนี่ยมันไปด้วยกันได้เลยนะคะ เราสามารถที่จะรู้ได้ว่า เอ๊ะ หัวข้องานวิจัยประเภทนี้นะ เป็นงานวิจัยเชิงปริมาณเนาะ ทีนี้ค่ะ พอเราเลือกหัวข้องานวิจัยได้แล้วนะ เราเลือกหัวข้องานวิจัยได้แล้วนะคะ ก็ต้องกำหนดปัญหาในการวิจัย ทีเนี้ยพอเรากำหนดปัญหาในการวิจัยเนี่ย บางทีเนี่ยเราก็คิดไม่ออกเนาะว่าเราจะกำหนดปัญหายังไง แต่เราสามารถที่จะ list ปัญหานะคะ ที่เกิดขึ้นได้ ที่เกิดขึ้นได้นะคะ เราลองดูนะคะว่าเราจะใช้ AI เนี่ยในการกำหนดปัญหา งานวิจัยเชิงปริมาณนะคะ เราสามารถที่จะบอกได้เลย เช่น เราทำการศึกษานะคะ เราทำการศึกษา ศึกษาตรงนี้หน่อยนะ คุณหญิงชอบมากเลยนะ หัวข้อนี้นะ อยากให้คุณหมอชอบ ช่วยทำ <chuckles> การวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างชั่วโมงการทำงานกับคุณภาพการดูแลผู้ป่วยของแพทย์ประจำบ้านในโรงพยาบาลชุมชนนะคะ เมื่อกี้เราบอกว่าอะไรคะ ให้ช่วยกำหนดปัญหา ช่วยวิเคราะห์ปัญหา ในหัวข้องานวิจัยเรื่องนี้ นะคะ เราจะให้ช่วยวิเคราะห์ปัญหาในงานวิจัยเรื่องนี้ นะคะ พร้อมอ้างอิง เนื้อหา เราให้มันอ้างอิงแบบในเนื้อหา แบบ APA นะคะ เราบอกว่าเออช่วยดูหน่อยสิว่าฉันจะทำวิจัยเรื่องนี้เนี่ยมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างนะเราก็ให้มันช่วยวิเคราะห์หน่อย นะแล้วเราก็บอกว่า นะคะตรงเนี้ยตัว Perplexity เราก็บอกว่าฉันกำลังทำวิจัยเรื่องนี้นะคะ ช่วยวิเคราะห์ปัญหาสมมุติของคุณครูบ้างนะนะคะไฮบริดแล้วนะคะไฮบริดก็คือ ยกตัวอย่างงานวิจัยนะคะ2สายนะสายการศึกษากับสายสุขภาพ ช่วยวิเคราะห์ปัญหาเรื่องนี้ดีกว่านะคะ การประเมินประสิทธิภาพการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนการสอนระดับอุดมศึกษา เราไม่ต้องบอกอ้างอิงในเนื้อหาก็ได้นะคะสำหรับตัว Perplexity เพราะว่า มันอ้างอิงค่อนข้างแม่นน่ะค่ะ เนาะอ้างอิงค่อนข้างแม่นเราก็ให้มันเขียนให้เราเลยว่าช่วยวิเคราะห์ปัญหาให้เราหน่อย นะคะปัญหาที่พบเห็นไหมคะปัญหาที่พบก็คือการ เรามาดูของตัว Claude Free ก่อนนะคะ Claude Free เนาะการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างชั่วโมงการทำงานกับคุณภาพการดูแลผู้ป่วยมันมีปัญหาอะไรมั่ง นะมันก็บอกว่าเนี่ยปัญหามันคืออะไรนะคะแล้วก็มีอ้างอิงยังไงนะความเชื่อมโยงเชิงสาเหตุนะความแตกต่างระหว่างสถาบัน นะการให้ข้อเสนอแนะในการแก้ปัญหา อ้างอิงเรียบร้อยนะคะตัวใหม่เนี่ยมันก็จะแบบมีความแม่นมากขึ้นเราก็เช็กดูสักหน่อยนะคะหลังจากที่หลายคนหวาดผวานะยังหวาดผวาได้อยู่นะคะยังไม่ขึ้นอีกเนาะนะคะตัว อะไรนะตัวอ้างอิงเนี่ยต้องระวังเหมือนกันนะคะการใช้ตัวฟรีเนี่ยนะบางทีมันก็มโนอ้างอิงนะคะได้นะเราก็ต้องดูเหมือนกันนะแต่ว่าตัว Perplexity เนี่ย นะคะตัว Perplexity เนี่ยมันก็อ้างอิงค่อนข้างแม่นนะแต่ถ้าเราใช้อ้างอิงใน Claude เนี่ยเราก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะบางทีเนี่ยไอ้เนี่ยมันมีเห็นไหมคะอ้างอิงเนี่ยมันมีบางทีมันไม่มีนะเราก็ต้องตรวจเช็กทุกรอบนะคะแต่ว่าสไตล์เนื้อหาในการเขียนเนี่ยค่อนข้างโอเคนะ ทีนี้เราจะไม่ใช้นะคะไม่ใช้อ้างอิง ที่ Claude หามาให้จนกว่าเราจะตรวจสอบว่ามันมีจริงหรือไม่ เนาะทีนี้เรามาดูตัว Perplexity มั่งตัว Perplexity นะคะก็จะเขียนปัญหาทุกอ้างอิงของตัว Perplexity เนี่ยค่อนข้างที่จะแม่นยำนะเราก็ คลิกเข้าไปเห็นไหมคะมันก็จะขึ้นอ้างอิงให้ เยอะเลยแล้วกัน แล้วก็มีที่มาที่ไปชัดเจนนะ เราจึงไม่ค่อยหวาดผวากับการอ้างอิงของ Perplexity แต่เรามักจะหวาดผวากับการอ้างอิงของตัว Claude นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ AI ยุคใหม่เนี่ย เราจะใช้หลาย ๆ ตัวผสานกัน โดยที่ดึงอะไรนะคะ ดึงจุดเด่นของ AI แต่ละตัวมา ทีนี้เนี่ย AI ตัว Perplexity เนี่ยสามารถที่จะหาอ้างอิงให้เราได้นะคะ เราจะต้องเขียน introduction นะ เขียน introduction ในงานวิจัยเรื่องนี้นะคะ เราก็ต้องเพิ่มปัญหาของเราเข้าไป ถูกไหมคะ ปัญหานะคะ ปัญหาที่พบเจอของผู้วิจัย ผู้วิจัยคืออะไรคะ คือ คุณครูนะ อาจารย์ที่สอนเนี่ย หรือครูที่นะคะ หรือครูเนี่ยนะคะ ไม่สามารถใช้ AI ร่วมกับการเรียนการสอนได้ ได้นะคะ ช่วยเขียน Introduction ในงานวิจัยเรื่องนี้ นะคะ ปัญหาช่วยเขียน Introduction ในงานวิจัยเรื่องนี้ พร้อมกับปัญหาที่วิเคราะห์มาข้างต้น เราก็ให้มันเขียน Introduction เนาะ คือการที่เราใช้ AI อะนะคะ เราจะไม่ใช้ AI แบบเอาของ AI เข้ามาเขียนเลยอะนะ เราจะต้องใส่ว่าปัญหาของเราเนี่ย ในงานวิจัยเนี่ยมันคืออะไร มันจะทำให้ AI เนี่ยมีความ เขาเรียกอะไร นัว ๆ เนาะ ภาษานะ มันมีความนัว ๆ มีความเอร็ดอร่อยนะ หรือถ้าเป็นงานวิจัยก็มันก็มีความ มันมีความลื่นไหล มีความเป็นตัวตนของผู้วิจัยมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเลยต้องแบบบอกว่าปัญหาที่พบของผู้วิจัยคืออะไรนะคะ แล้วเราก็จะให้มันเขียน ช่วยเขียน Introduction หรือว่าบทนำความสำคัญและความเป็นมาเนี่ย ร่วมกับปัญหาที่พบด้วย เราลองมาดู AI เขียนกันนะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ นะ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน เราก็ต้องบอกว่า เราก็ต้องบอกว่าอะไรนะ ปัญหาที่พบของผู้วิจัยนะ คืออะไรนะคะ ในตัวเนี้ย อันนี้ตรงนี้เป็นของคุณหมอนะคะ ของคุณหมอบอกว่าปัญหาที่พบของผู้วิจัยคือนะคะ อาจารย์แพทย์นะคะ งานวิจัยเรื่องนี้ชื่อว่างานวิจัยอะไรนะ วิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างชั่วโมงการทำงานกับคุณภาพการดูแลผู้ป่วยของหมอประจำบ้าน ปัญหาที่พบของผู้วิจัยคือแพทย์มาสาย คนไข้เยอะ คนไข้เยอะ รอนาน แพทย์บางท่าน <laughs> แพทย์บางท่านตรวจนาน นะคะ โอเค เราก็บอกเลยปัญหาที่พบของเราคืออะไรนะ แล้วก็ให้มันเขียนร่วมการวิเคราะห์ปัญหาที่มันหามาได้ข้างต้น เราก็มาดูกันนะคะว่าเป็นยังไง เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นมานะ ขึ้น introduction มาให้เรานะคะเราก็ทำการตรวจเช็คอ้างอิงเนาะ แต่มันเขียนได้ดีล่ะอันนี้นี่คือตัวฟรีนะ ตัวคอร์สเราตัวดู Perplexity Perplexity ค่อนข้างเขียนได้โอเคหลั่นล้า โอเคหลั่นล้าคือเขียนได้เยอะนะ เขียนได้เยอะแล้วก็มีข้อมูลอ้างอิงจากข้างต้นมาเนาะ แต่ตัว Perplexity ต้องแบบตรวจสอบก่อนนะ ตรวจสอบภาษานิดนึง เพราะว่าภาษาเนี่ยมันยังไม่ลื่นไหลเท่ากับตัวของ Claude นะ เราก็ต้องตรวจสอบภาษานิดนึงนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวของการเขียน introduction ในงานวิจัยเชิงปริมาณ อันนี้เรามาดูกันต่อ เรามาดูกันต่อ พอเราเลือกหัวข้อแล้วกำหนดปัญหาแล้วนะคะ เราก็สำรวจวรรณกรรมนะ การสำรวจวรรณกรรมเนี่ย การสำรวจวรรณกรรมนะคะ คือเราสามารถที่จะให้ตัว Perplexity นะคะ ตัว Perplexity นะคะ บอกงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะ เขียนบรรณานุกรมก็ได้ค่ะ งานวิจัยของไทยแล้วกันนะคะ ที่เกี่ยวข้องมา 10 เรื่อง ทำไมคุณถึงไม่ใช้ Claude นะ คือ Perplexity มันค่อนข้างแม่นมากกว่า ในการหาข้อมูลงานวิจัยนะค่ะ อันนี้ก็จะบอกให้ ทีนี้เราบอกว่าให้มันระบุนะคะ ระบุที่มานิดหนึ่งนะ ช่วยระบุ คือไม่ได้บอกนะว่าเขียนอ้างอิงแบบไหนนะคะ มันก็เลยเขียนบรรณานุกรมมาให้ระบุ URL ที่สามารถ ตรวจสอบที่มาได้ บางทีมันเป็นหนังสือนะ งานวิจัยบางทีหรือว่าแบบเนื้อหาบางอย่างเนี่ยมันเป็นหนังสือ นะมันเป็นหนังสือ เพราะฉะนั้นพอมันเป็นหนังสือเนี่ย บางทีมันไม่มีลิงก์ URL ให้เข้าไปดูเนื้อหานะคะเนี่ย ครูเห็นบอกว่าให้บอก URL นะมันเลยอย่างนี้เลย ที่ระบุ URL นะคะ ให้มันระบุ URL ขอดูตรงนี้นิดนึง จริงๆตรงนี้มันก็มีให้แล้วนะ ตรงนี้ค่ะ เขียนบรรณานุกรมงานวิจัยไทยนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีให้อยู่ข้างต้นเนี่ยค่ะ เราก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้นะ เห็นไหมคะ เราสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูเนื้อหางานวิจัยได้ เนาะ ตอนนี้เดี๋ยวมัน verify มันรอนาน แม้มันก็จะมีเนื้อหาให้อยู่แล้วอะค่ะ นะคะ ตรงนี้แม้ว่ามันจะไม่ออก URL นะมันออกตรงนี้ให้ เราก็สามารถที่จะดูด้านขวามือได้นะคะว่า งานวิจัยที่ให้มาเนี่ย หรือว่าบทความเนื้อหาต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้าง พอเราให้มันระบุ URL มันก็ระบุ URL ให้ เราก็สามารถที่จะหาเนื้อหางานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยของเราได้ นะคะ เราดูข้างบนก็ได้นะ ข้างบนมันจะแม่นกว่า เพราะมันมีชื่ออะไรเรียบร้อยเลย เนี่ย นะคะเห็นไหม มันก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยอะค่ะ นะ โอเค พอเราไปสำรวจวรรณกรรมเสร็จ เราทำอะไรต่อ เรามาดูกันต่อ เมื่อกี้นะคะ คุณสรุปให้ฟังนิดหนึ่ง เลือกหัวข้อ เห็นไหม กำหนดปัญหา เขียน introduction ได้ละ สำรวจวรรณกรรม นะ ต่อไปเป็นขั้นตอนของการทำวิจัย คือถ้าเราทำวิจัยเชิงปริมาณเนี่ย เราต้องกำหนดสมมติฐาน ตั้งสมมติฐานการวิจัยนะ ว่า เอ๊ะ งานวิจัยที่เราทำขึ้นเนี่ย เราจะตั้งสมมติฐานการวิจัยยังไงนะ เราจะออกแบบการวิจัยยังไง แล้วเราจะเขียนรายงานผลการวิจัยยังไง เราก็ทำทีละ step step โดยใช้ AI เข้าช่วย เพราะบางทีเนี่ยเราก็มีอาการงงนะ เอ๊ะ เราจะตั้งสมมติฐานการวิจัยยังไงนะ เราต้องทำเป็น step นะคะ ทำเป็น step คือ 1 เขียน introduction นะต่อมาก็เขียน วัตถุประสงค์คำถามการวิจัยนะตั้งสมมติฐานการวิจัย ซึ่งในงานวิจัยเชิงปริมาณสมมติฐานการวิจัยต้องมีค่ะเอ๊ะแล้วเราจะดีไซน์ยังไงนะดีไซน์ขั้นตอนต่างๆเพื่อ นำไปซึ่งคำตอบของปัญหาการวิจัยยังไง แล้วเราจะเขียนรายงานผลยังไงสำหรับการวิจัยเชิงปริมาณ ต่อมาค่ะการกำหนดประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกัน เนาะสำคัญเหมือนกันสำหรับใครที่กำลังทำวิจัยอยู่แล้วก็อยากจะเริ่มต้นทำวิจัยนะเราลองมาดูซิว่า เราจะทำการศึกษาจากกลุ่มไหน แล้วกำหนดขนาดกลุ่มตัวอย่างยังไง นอกจากนี้ค่ะจะมีวิธีการสุ่มตัวอย่างนะคะหลายแบบมากเลยอะหลายแบบมากเลยไม่ว่าจะสุ่มตัวอย่างแบบง่ายสุ่มตัวอย่างแบบแบ่งชั้นแบบกลุ่ม เนาะ เก็บรวบรวมข้อมูลเห็นไหมคะเราจะต้องสร้างเครื่องมือวิจัยที่มา support วิธีการเก็บข้อมูลงานวิจัยของเรา รวมถึงเราต้องมีวิธีการตรวจสอบเครื่องมือนะซึ่งการตรวจสอบเครื่องมือเนี่ยก็จะมีการตรวจสอบนะคะ เขาเรียกว่า content validity แล้วก็ content reliability หลังจากนั้นเมื่อเราตรวจสอบแล้วเราก็ไปเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลนะคะอันนี้ก็จะเป็น ลักษณะของงานวิจัยเชิง ปริมาณนะเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันอย่างเข้มข้นนะคะในแต่ละส่วนเนี่ยในวันที่เท่าไหร่คะในวันที่20อีกครั้งหนึ่งนะ เรามาดูนิดนึงใครตื่นเช้าแล้วมั่งนะคะสำหรับทาง Facebook นะคะคุณมาริสาเนาะตื่นเช้านะคะคุณมาริสาตื่นเช้าเนี่ยโอ้โหมีชัยไปกว่าครึ่งนะ ฝากกดแชร์หน่อยนะแชร์เข้าหน้าเพจตัวเองเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าตอนเย็นกลับมาเนาะหลังจากที่อะไรนะคะหลังจากที่ กลับมาจากที่ทำงานนะหาของคุณหลินไม่เจอก็จะได้หาทางหน้า Facebook ของตัวเองที่แชร์มาที่หน้า Facebook ของตัวเองนะแล้วเราก็ได้ดูต่ออะค่ะนะคะได้ดูต่อโดยที่แบบไม่ต้องไปเข้าหน้าแฟนเพจคุณหลินให้ยุ่งยากนะมาดูที่หน้า Facebook ตัวเองนี่แหละนะคะก็กดไลค์กดแชร์เข้าหน้า Facebook ตัวเองนะ มีไหมคะ นะคะสวัสดีค่ะ TikTok เป็นไงคะ TikTok TikTok นะคะคุณ คุณทองเดชนะคะคุณบินุชนะคะคุณบีนะคุณชยานะคะแล้วก็อีกหลายๆท่านเลยนะวันนี้นะคะก็มาให้พวกเราเรียนรู้กันนะคะว่าลักษณะของงานวิจัยเชิงปริมาณเนี่ยมันก็เป็นประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันอีกค่ะเรียนกันอีกนะคะก็คือในวันที่เท่าไหร่นะ ในวันที่ 20 20 มีนาคมนี้ค่ะ เรียนรู้พื้นฐานการทำวิจัย เนาะเริ่มต้นอย่างไรให้ถูกต้องและมีประสิทธิภาพ เรามาเรียนรู้กัน แล้วก็ เราเนี่ย สามารถที่จะ เรียนรู้พื้นฐานการทำวิจัย CQI ด้วย AI แล้วก็ Data Analysis ได้ด้วยค่ะนะคะ ใครที่สนใจสมัครก็ทักมาได้ทาง Inbox หรือว่าทางแฟนเพจ Inbox Facebook นะคะ หรือทางแฟนเพจทำวิจัยจบง่ายเสร็จเร็วนะคะ ไม่เจอก็หาตรงนี้ค่ะบอกว่าเนี่ยสนใจสมัครเรียนนะคะสมัครเรียนนะ หาข้อมูลแล้วก็ส่งอะไรนะส่งข้อความมาเนี่ยมีข้อความไหมส่งข้อความตอบกลับมาเนี่ย นะคะ inbox มาได้แล้วเราก็จะมาเรียนกัน2ชั่วโมงแล้วก็ต่อด้วยการทำวิจัย CQI นะคะก็ได้เรียนทั้ง2คอร์สฟรีเลย มีคำถามเข้ามาไหมคะ คุณอำนาจค่ะสวัสดีค่ะคุณณรงค์ฤทธิ์นะคะสวัสดีค่ะยังไงก็อย่าลืมแชร์เข้าหน้า Facebook ของตัวเองเนาะได้กลับมาดูตอนเย็นสำหรับวันนี้นะคะถ้าไม่มีก็ลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยพบกับเรื่องราวดีๆในทุกๆวันนะคะพรุ่งนี้ก็หยุด1วัน หยุด1วันเพราะว่า ไปสอนชาวปัตตานี <laughs> เจอกันนะคะที่โรงพยาบาลปัตตานีเนาะพรุ่งนี้มาเจอกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ